ตามหายางไม้ปิงปองนะฮะ ของบัตเตอร์ฟลายบางตัวนะครับเขาไม่ได้ทำแล้วนะครับ ผมก็เลย ลองใช้ของถูกดูบ้างนะฮะ Decathlon นะครับ มาดูเรื่อง ไม้ปิงปองก่อนเลยนะฮะ ไม้ปิงปองก็จะมีราคา 450 นะครับ 400 300 200 จนถึง 150 นะครับ ราคาต่ำสุดนะ ไม่สิ ราคาต่ำสุดอยู่ที่ราคา 100 บาทนะฮะ ก็เป็นไม้ซ้อมฝึกหัดธรรมดานะครับ ธรรมดา อันนี้เป็นไม้อะไรวะเนี่ย ส่วนไม้ 150 นะครับ ก็เป็นแบบ ไม่มีแผ่นยางนะ เป็นไม้ยางเลย ฮะ ก็จะตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแพนรอบๆให้ชมนะฮะ ส่วนถัดลงมาข้างล่างนะครับ มี 700 บาทนะฮะ เห็นว่าเป็น สินค้าล็อตใหม่นะครับ การ control นะครับ ระดับ 3 นะครับ spin 4 นะครับ speed ก็ 4 นะครับ นี่ก็จะมีการแนะนำด้วยนะฮะ ว่าไม้เป็นยางของอะไรนะครับ ที่เขาประกอบแปะลงไปเนี่ยเป็นตัวไหน นะครับ เหมือนกัน ตัวนี้จะ การ control จะดีกว่านะครับ แต่ speed ต่ำกว่านะฮะ ของจริงก็ อันนี้ไม่ใช่คาร์บอนนะครับ คาร์บอนมีป่ะ คาร์บอน ถ้าเป็นคาร์บอนจะเป็นเส้นสีดำ จริงๆเราตั้งใจมาดูยางไม้ปิงปอง ยางนี้เป็นยางเม็ดนะครับ ยางเม็ด ราคาอยู่ที่200 บาทนะฮะ เป็นเม็ดสั้นนะฮะ เป็นเม็ดสั้น ส่วนนี้ก็จะเป็นยางหน้าเรียบนะครับ 250 บาท สีแดง สีแดงนะฮะ control อยู่ระดับ 3 นะครับ spin 4 speed 3 ก็ถ้าเกิดเป็นตัวนี้ก็190 บาท 190 บาท ก็จะเน้นไปในทางของด้าน control ซะส่วนใหญ่นะฮะ control ส่วนใหญ่ control เต็ม max เลยฮะ 5 ขีด spin 3 ครับ speed 2 ด้านนี้130 บาทนะครับ ก็เป็นยางเม็ดสีแดง อันนี้เม็ดแบบ เป็นเม็ดที่ไม่มีฟองน้ำรองนะฮะ Control ดีนะครับ อันนี้จะอันแรกที่ให้ดูนะฮะ ก็จะเป็นแบบ speed เลย มีฟองน้ำ นะฮะ ก็ราคาประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยมาจัด เพราะยังไม่ได้แข่งนะฮะ รอเตรียมแข่งก่อน เรามาใช้ของถูกดูว่าเป็นยังไง อันนี้สำหรับเอาไว้ซ้อมนะครับ ชุดนี้500 บาท 72 ลูก เบอร์ 40 บวก 1 ดาว โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของโซนไม้ปิงปองนะฮะ ถ้าเกิดใครที่ กำลังตามหาอยู่นะครับ ถูกๆไม่แพงนะครับ สามารถ จัดไปแข่งได้นะครับ ระดับหนึ่งนะ หรือว่าเป็นยางเริ่มต้นนะครับ ไม้เริ่มต้นก่อนไปก่อนนะครับ โอเคครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับ ว่าจะ ไปรีวิวในด้านไหนต่อนะฮะ ไป เจอกันครับ